ดูให้จบแล้วจะรู้ความจริงที่น่ากลัวของกฎหมาย ที่คนแยกกันอยู่แต่ไม่ยอมหย่า ต้องรู้ หลายคนคิดว่าแยกกันอยู่ ทุกอย่างก็จบแล้วคำตอบคือ ไม่จบครับจำกฎเหล็กข้อนี้ไว้ให้ดีครับ ตราบใดที่ทะเบียนสมรสยังอยู่ ไม่ว่าคุณจะแยกกันอยู่ 5 ปี หรือ 10 ปี คุณยังเป็นสามีภรรยากัน100%ตามกฎหมาย และนี่คือจุดตายที่น่ากลัวที่สุด สินสมรส ทรัพย์สินยังคงเกิดขึ้นทุกวัน หมายความว่า เงินเดือน โบนัส บ้าน หรือรถที่เขาหามาได้ระหว่างที่ยังไม่ได้หย่า แม้จะแยกกันอยู่คนละที่ กฎหมายยังถือว่าเป็นสินสมรส ดังนั้นถ้าเขาซื้อบ้านใหม่ หลังจากแยกกันอยู่ แต่ก่อนหย่า บ้านหลังนั้นคือสินสมรส และคุณมีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้นครึ่งหนึ่งครับ การแยกกันอยู่เกิน 3 ปี เป็นแค่เหตุผลให้คุณฟ้องหย่าได้ แต่ถ้ายังไม่ฟ้อง ทุกอย่างยังเป็นของร่วมกัน แล้วเพื่อนๆ คิดว่ายังไงครับ กับกฎหมายข้อนี้ มันแฟร์ไหม ที่แยกกันไป 10 ปีแล้ว แต่อีกฝ่ายยังมีสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เราเพิ่งหามาได้ คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ